การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังได้พาเรามาสัมผัสกับความงามตามธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าโกงกางสองข้างทาง และระบบนิเวศป่าชายเลนของคลองจระเข้ขาว ซึ่งอยู่บริเวณขาโต๊ะแนะ การเที่ยวชมต้องใช้เรือแคนูพายลัดเลาะลอดผ่านไปตามผืนถ้ำ ระหว่างด้านซ้ายจะมีถ้ำเจ้าไหม เป็นถ้ำกว้าง มีหลายชั้นซับซ้อน มีหินงอกหินย้อยเหมือนเสาต้นใหญ่ ผนังถ้ำมีลักษณะเหมือนเปลือกหอยเรียงซ้อนเป็นชั้นๆ ถัดมาอีกด้านประมาณ 100 เมตร คือถ้ำเจ้าคุณ เป็นถ้ำที่ต้องปีนขึ้นไปชมความงดงาม ภายในถ้ำจะมีความสวยงามและรูปร่างแปลกตา ด้านบนจะมีบัลลังก์ท่านเจ้าคุณ ซึ่งเมื่อกระทบกับแสงไฟแล้ว จะมีความระยิบระยับดั่งบัลลังก์เทพ บริเวณท่าเรือปากเมง เป็นจุดที่จะเดินทางต่อไปยังเกาะมุก ซึ่งเป็นเกาะที่โดดเด่นที่สุดในทะเลตรัง ถ้าเอ่ยถึงชื่อถ้ำมรกตหรือถ้ำทะเล เป็นถ้ำที่มีความงดงามตระการตาเป็นอย่างมาก จากปากทางเข้าถ้ำซึ่งเป็นโพรงเล็กๆ ซึ่งจะต้องว่ายน้ำลอยคอเข้าไป บริเวณปากทางเข้าถ้ำแสงจากภายนอกจะสะท้อนกับน้ำทะเลทำให้เป็นสีเขียวมรกต เมื่อพ้นปากถ้ำออกมาอีกด้าน จะเป็นหาดทรายขาวสะอาด น้ำใส ล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชัน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแมกไม้เขียวขจี มีความเป็นส่วนตัวของนักท่องเที่ยวยิ่งนัก บริเวณท่าเทียบเรือปากบารา เป็นจุดที่จะได้ไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา ที่ได้ชื่อว่าเป็นมรดกแห่งอาเซียน ลงเรือมุ่งสู่เกาะไข่ เกาะเล็กๆ แต่เป็นเกาะที่สวยไม่เหมือนใคร มีหาดทรายขาวละเอียดงดงาม มีซุ้มประตูหินธรรมชาติ ที่ทอดโค้งจากผืนทรายจรดน้ำ อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวประจำจังหวัดสตูล และเป็นความเชื่อว่า หากควงคู่รักจูงมือลอดซุ้มประตูหิน ก็จะรักกันชั่วนิรันดร ดั่งกลอน ซุ้มรักนิรันดร์ เกาะหินงามเป็นเกาะขนาดเล็ก ทั่วทั้งเกาะเต็มไปด้วยหินสีดำ กลมเกลี้ยงมันวาว ความพิเศษของเกาะหินงามก็คือ เป็นเกาะที่ไร้หาดทราย เป็นหาดหินทั้งเกาะ มีเรื่องเล่ากันว่า หินทุกก้อนมีคำสาปของเจ้าพ่อตะรุเตา หากใครนำเอาไปจะเกิดแต่หายนะ แต่หากใครเรียงก้อนหินได้ 12 ชั้นแล้ว อธิษฐานขอพรก็จะได้สมปรารถนา เกาะลีเป๊ะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมเดินทางมาที่นี่ ด้วยความสวยงามของทะเลใต้ ความบริสุทธิ์และสัมผัสกลิ่นไออย่างใกล้ชิดกับธรรมชาติ และชายหาดขาวละเอียดดุจดั่งแป้ง จนได้รับการขนานนามว่ามาลดีฟเมืองไทย แค่สัมผัสแรกของผืนทรายบนเกาะแห่งนี้ ก็มีความสุขใจประทับใจแล้ว เวิ้งอ่าวสวยงาม โค้งเว้ายาวเหยียดหลายกิโลเมตร ที่สามารถลงเล่นน้ำได้สบาย แนวปะการังที่แบ่งระดับตื้นลึกของทะเลใสสีคราม เกาะลีเป๊ะยังเป็นเสมือนศูนย์กลางการท่องเที่ยวไปยังเกาะต่างๆได้อีกหลายเกาะ เพราะแต่ละเกาะอยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมดำน้ำดูปะการัง บนเกาะหลีเป๊ะยังมีหาดที่สวยงามอีก2หาด คือหาดชาวเลหรือหาดซันไรส์และหาดพัทยา อันเป็นหาดที่คึกคักที่สุด ได้รับการขนานนามว่าพัทยา2หาดพัทยายังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดในบรรดาเกาะทั้งหลายในทะเลสตูลก็ว่าได้ ส่วนในยามค่ำคืนจะมีถนนคนเดินที่เป็นเสมือนเส้นทางร้านค้า เชื่อมต่อระหว่างทะเลหน้าเกาะกับหาดพัทยา เรียงรายไปด้วยร้านต่างๆมากมาย ที่มีบริการตั้งแต่ของที่ระลึก ร้านอำนวยความสะดวก ซุปเปอร์มาร์เก็ต สำหรับถนนคนเดินจะคึกคักเป็นพิเศษ มาเกาะหลีเป๊ะไม่เงียบเหงาแน่นอน ทะเลใต้ทางชายฝั่งอันดามันของจังหวัดตรังและสตูลในวันนี้ ยังรอคอยนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศของหมู่เกาะท้องทะเลที่สวยงาม และยังมีสภาพธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ซึ่งมีจุดเด่นทางด้านทิวทัศน์เป็นผืนทะเลกว้างใหญ่ แนวหาดทรายขาว และน้ำทะเลใสๆ จนถึงสีครามเข้ม ตลอดจนบรรยากาศยามเช้าไปจนยามเย็นที่บังเกิดเป็นสีสันงดงาม